Must I yet again cooperate with mortal heroes?
สวัสดีครับผม ยินดีรับสู่ช่องโดมายนะครับผม กลับมาอีกครั้งกับเกม Heroes of the Storm นะครับ
Yes, agreed.
จากที่ไม่ได้อัพคลิปประมาณเกือบครึ่งเดือนเลย เพราะว่าเราต้อง <laughs> ผมต้องไปจัดการอะไรอะไรที่ทุกอย่างให้มันเรียบร้อยน่าจะโอเคขึ้นแล้วครับ
Time remaining.
มา
Ten seconds.
ตัวนี้ผมเคยเล่นไปแล้วนะ ใน part ที่เจ็ด
Five,
ของของ playlist ของผมนะผม
four, three,
ที่กลับมาเล่นอีกครั้งเพราะว่า
two, one.
มัน rebalance ผมขอเรียกว่า rebalance กัน
Initialization complete.
ผมไม่ขอเรียกว่ามัน rework นะ
Eliminate the enemy.
มา มาดู skill กัน จาก part จาก part ที่เจ็ดอะที่ผมเล่นไปผมจะเล่นเฉพาะใช้ skill หนึ่งนะผม ที่ผมจะมาอัพ skill ในแบบสายปาหอกนะผม มัน rework ใหม่ อะ
As the oracles have foreseen.
talent ผมอัพไปนะผมเป็น talent เพิ่ม damage ของ skill ที่หนึ่งนะ อ่าเพื่อนโดนขังเดี๋ยวผมขออนุญาตบวก อ่ะเนี่ยผมปาไม่โดน จาก อ่าเขาเรียกอะไร จาก patch ที่แล้ว patch ปกตินะผม
Your atrocities end here.
skill แรกก็คืออ่า Life Life Fury ใช่ไหมขว้างหอกนะผม ปกติมันจะมีหนึ่งชาร์จนะฮะอ่ะมา โอเคโหมาสองตัวเลยวะโอ้ปาไม่โดน <laughs> ปาทะลุช่อง โอเคฮะ อ่า ผมจะให้ดู talent หกอัพไปนะผม
We advance.
มันจะเป็นเหมือน quest เนี่ยผมเพิ่ม damage bonus damage สี่ damage ละ คือ อ่า เดี๋ยว ถ้าหากว่าเรา อ่า สามารถปา skill หนึ่งโดนฮีโร่ศัตรูนะผม มันจะเป็น เป็น buff ให้เราเพิ่ม bonus damage นะผม มันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เป็น stack stack ขึ้นไปนะผม ผมเคยทำได้น่าจะประมาณ
To war!
โอ้โหน่าจะประมาณหกสิบเจ็ดสิบ stack อะต้องดูว่า stack หนึ่งมันเพิ่มประมาณกี่ damage นะ ผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน แต่ว่า
No harm shall come to this world.
เดี๋ยวขออนุญาตบวกคู่โอ้มันขนาดนี้เลยว่ะวันล่ากับตัวแท้ง โอเคมาอธิบาย skill กันก่อนนะ ใน patch นี้ skill ที่สองนี่
Select a talent.
จากที่ผมได้อ่าน patch มา โอ้ talent ใหม่ละ โอเค มาดู talent กันนะผม ผมคิดว่าผมน่าจะอัพ อ่าเซอันนี้ก็ดีนะ มันจะฮิวเลือดตลอด แต่ว่าผมคิดว่าผมจะลองเล่นเล่นสายปาหอกนะผม
Elimination complete.
Rest in peace.
ดังนั้นผมจะอัพ talent เป็น
With vigilance.
active อันนี้นะผม ถ้าหากว่าใช้ active
I am the Queen's spear.
มันจะทำให้ skill หนึ่งของเราขว้างไปแล้วดูดเลือดนะผม ถามว่ามันมีประโยชน์ไหมมันมันยังไม่มีประโยชน์ตอนนี้นะผม เดี๋ยวน่าจะท้ายๆเกมมันจะมีประโยชน์ โอ้ไม่ได้ quest เลย โอเค นาซีบูมันค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างยืนล้ำนะ แนวการเล่นมันแปลกๆ เดี๋ยวผมไปเลนอื่นดีกว่า ไปช่วยเลนบนนะ โอเค อธิบาย skill ไปพลางๆ
For Scovis.
skill ที่สองจาก patch จาก patch ที่แล้วมาเป็น patch นี้นะผม mana ใช้น้อยลงนะผม มันก็ไม่มีอะไรมาก ไม่มี talent ที่ว่ามันจะส่งผลขนาดนั้น โอ้เพื่อนเรา บอกก่อน โอ้ skill ไม่โดนเลยว่ะ โทษที
I shall purge this land of the shadow.
เนี่ยผม โอเค ได้ quest มาค่อนข้างดี ปาไม่โดน
Kill this hero.
ผมอุตส่าห์ปาเผื่อ แล้วก็ skill ที่สามนะผม skill ที่สาม skill เฟนก็คือ skill อ่า จิ้มหอกรัวๆนั่นแหละ อ่า damage มันลดลงประมาณสิบหรือห้าน่าจะสิบนะผม
No harm shall come to this world.
แล้วก็ cooldown เพิ่มขึ้นนะ แต่ว่ามันจะเพิ่ม damage ขึ้น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็น อ่า มันจะชาร์จนานขึ้นนะผม น่าจะประมาณไม่วิหนึ่งก็สองวินี่แหละ โอเค วันล่า ผมเล็งวันล่าอยู่แล้ว ว่าผมลืมกด Active Skill
Select a talent.
โอเค talent level เจ็ดมาฮะ talent level เจ็ดผมจะอัพเป็นอันนี้นะผม ถ้าหากว่าใช้ skill เฟนก็คือ skill อ่า
Your atrocities end here.
ทิ่มหอกนะฮะ ฮีโร่ที่อยู่ภายในภายในเป้าหมายของเรามันจะติด slow นะผม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือเออ สามสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แหมลืม ส่วน อ่า skill ติดตัวนะผม มันเปลี่ยนนิดหน่อยก็คือ ถ้าหากว่าเราอ่า
March forward.
ไม่ได้ขี่สัตว์อยู่อะไม่ได้ขี่ม้าอยู่เนี่ย มันจะเพิ่มเกราะนะผม เพิ่มเกราะสามสิบ โอเคตาย
Elimination complete.
ไม่โดนอีกแล้ว
Never duel an Amazon.
โอ้โห จะเพิ่มเกราะสามสิบหน่วยนะผม อย่างที่เห็น แล้วก็ ภายในสามวินะผม ถ้าหากว่า เราไม่ได้โจมตีนะ มันก็จะ มันก็จะลดลงหายไป อ๋อ โดนขัง โดนเพื่อนขัง เดี๋ยวผมจ่ายเหรียญก่อน อ่ะ ระแวงจังเลย
Your atrocities end here.
เนี่ย damage ผมอ่า damage ถ้า skill หนึ่งของผม ประมาณสองร้อย
No harm shall come to this world.
สี่สิบแล้ว ต้องรอดูว่า ผมจะปาให้มันโดนสูงสุดประมาณเท่าไหร่นะ มันจะเป็น อ่า จากที่ดูๆนะผม
The gems are mine.
patch เนี้ย มันปรับให้มันเหมือน
Aid you.
เนี่ยผม ปกติมันจะ Cassia จะตีเร็วกว่านี้นะผม แล้วก็ damage มันจะค่อนข้าง แรงกว่านี้ หน่อยนึง แต่มันเหมือนว่าเขาปรับ patch ให้มันเป็น rebalance ให้สามารถใช้ skill ได้ดีมากกว่าตีธรรมดานะผม เมื่อก่อนผมเล่นสายตีธรรมดาควบคู่กับ skill หนึ่งไง
No harm shall come to this world.
เหมือนเขาจะให้แบบมาเล่นสาย skill สามกันมากขึ้นนะผม วันล่าวันล่าไม่โดนเลย มีกดสเปรย์ด้วยนะ โอเค บวกบวก
Righteous fury.
ผมยังไม่ได้เล่นทัศดาแล้วผม เพราะว่าทัศดาเนี่ย มันค่อนข้างที่จะเล่นยากสำหรับผมนะ ตั้งแต่ทัศดา rework มานะ ผมยังไม่เล่นทัศดาเลย น่าจะหาทำสคริปต์ โอเคมาดูอ่า ultimate ของเรากัน ผมคิดว่า ผมไม่ค่อยน่าจะได้ใช้ ultimate เท่าไหร่ ผมจะเน้นไปที่ skill สาม แต่ว่าผมจะ up เป็น ulti ดึงมานะผม มันจะขว้างไม่ใช่ขว้างสิ มันจะเรียกอ่าเขาเรียกว่าอะไร นักรบมาแล้วก็
Land of the shadow.
พุ่งทิ่มมาให้เราให้ศัตรูมาตรงหน้าเรานะ เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดู โอเค ตอนนี้ Talent Quest ผมขึ้น สิบเก้า แล้ว เมื่อกี้ผมไปเตือนเพื่อนนะ เพราะว่าทีมหายหมด ทีมฝ่ายตรงข้ามหายหมด น่าจะอาร์สโมดานนี่น่าจะอันตรายสุดแล้ว
Fort elimination confirmed.
โอ้นาซิบูมา นาซิบู โอ้ นาซิบูสายไอไม่โดน
We advance.
ลาดก็ไม่ได้ด้วย
Enemy hero terminated.
Rest in peace.
โอเค นาซิบูนี่สายซอมบี้ว่ะ สาย zombie war zombie war ถือว่าค่อนข้างโซนได้ดีนะ แต่ว่ามันจะเหมาะกับเกมนี้หรือเปล่า
Yourselves.
อ่าเราเสียแมงมุมนะ อ๋อผมลืมอธิบาย map map นี้เป็นเหมือนที่ผ่านๆมาผมเล่นบ่อยๆก็คือ map จ่ายเหรียญเพื่อจะเรียกมังกร ไม่ใช่มังกรสิ เพื่อที่จะเรียกแมงมุมออกมานะผม ผมปิดอะไรกับมังกรเนี่ย
Queen Spear. Weapons ready.
โอเค ตอนนี้ข้างบนค่อนข้างว่าง ผมจะพยายามกันเลนอ๋อเลนข้างบน อ๋อผมติดว่ะ ผมไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะ เพราะว่าคาเซียเนี่ย มันค่อนข้างที่จะถึกนะผม เพราะว่ามันมีเกาะเยอะ มันต้องเล่นแบบสาย aggressive นะผม โห แมงมุมมันก็ดันมา น่าจะเสีย tower นี้แหละ นาซิบูมันเป็นตัวที่ค่อนข้างดัน minion เก่งมากเลย ผมอยาก ulti ดึงมันมานะ แต่ว่าผมน่าจะทำ damage ไม่สุด
Weapons ready.
น่าจะ kill ไม่ตาย เพราะว่ามันมีแมงมุมไง
Here.
เพื่อนขึ้นมาละ โอเค
Wanes, gather more gems or face my wrath.
อืม ทีมมันมี มีตัว damage ที่ค่อนข้างดีนะ
Enemy fort destroyed.
มีทัศดาวอลล่ากับ
Select a talent.
อ่า ไอตัวปล่อยคลื่นอ่ะ อ๋อ ผมได้ talent ด้วยนี่หว่า
Bring them to me.
talent level สิบสาม ผม up เป็นอันเนี้ยผม เป็นท่าสามมันจะเพิ่มเป็นเหมือน อ่าเขาเรียกว่าอะไร เป็นเกราะชั่วคราวนะ เป็นอมตะชั่วคราวประมาณวิหนึ่งนะ ตอนที่เราใช้ skill น่ะ
Skovos.
เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะผม ผมน่าจะรอ มันจะมีใครมาจ่ายเหรียญไหม ตอนนี้เหรียญของเรานำอยู่สามสิบเก้าต่อ อ๋อ มาละ กูดาน
I shall purge land of the shadow.
ไม่โดน กูดานตาย โอเคฮะ
Then is mine to
ผมต้อง ผมคิดว่าผมน่าจะทำอะไรไม่ได้ ต้องเล่นแบบสาย safe safe หน่อย ถ้าหากว่าหนึ่งหนึ่งเนี่ยผมพอจะสู้ได้โอเค มันมีโกเลมมาหนึ่งหนึ่งผมสู้ได้นะผม แต่ว่า
Those who prepare,
ถ้าหากว่าเจอเจอลุมเยอะๆเนี่ย
endure.
ตายไหมโอ้ผมน่าจะใช้ skill สามโอ้ไม่น่าเลย บาไม่โดนอีกแล้ว ถ้าหากว่าเกมนี้มันค่อนข้าง
My strength gathers.
ผมค่อนข้างไม่โดดเด่นเลยฮะ เกมนี้
Shall know my
แต่ว่าไม่เป็นไร ผมมาอธิบายอ่า
For my might.
ฮีโร่ที่มัน rework แล้วกัน ถ้าผมขอเรียกว่า rebalance นะ มันไม่ใช่ rework อ่าไม่โดนอีกแล้ว
Weavers.
มีกิ้งไปแล้วกดสเปรย์ด้วยนะ
Those who prepare, endure.
อ่า ตอนนี้ผมจะโซนข้างบน เราจะปล่อยอัสโมดานให้ไปดันนะ โอ้ค่าศูนย์ แต่ว่า เอส ซี อ่ะฟ้าไม่โดนละ อะไรวะ ทีมโดนอ้อม เดี๋ยวผมจะ รอ save ทีมก่อน โอเคได้หนึ่งที ลาดหน่อย สวย ไม่ได้อีกแล้ว อ๋อ แต่ว่าได้ assist ก็โอเค ทีมเราจะดันข้างบนนะผม
Meet your death.
เดี๋ยวผม
Killing spree.
ได้ talent แล้วผม talent เนี่ย มันจะเป็นเหมือนอ่า
March forward.
ตัวที่เพิ่มประสิทธิภาพของ skill สอง skill นะ ตอนนี้ skill ที่หนึ่งของผมเนี่ย มันจะกลายเป็นสี่ชาร์จแล้วผม ตอนนี้ skill active ของผมเนี่ย มีประโยชน์สุดๆแล้ว หากว่าเราปาปาหอกแบบรัวๆเราปาหอกสี่ชาร์จแล้วเราได้ฮิวเลือดมาค่อนข้างเยอะเลยนะ เดี๋ยวผมจะรอ
Deliver gems to my altar before your enemies.
เอา tower ตรงนี้ มีคนจะลงแบบแคมป์นะ เดี๋ยว สองโซนตรงนี้ดีกว่า
Force these mercenaries to obey
เพื่อนก็จะเอาแคมป์ตรงนั้น
March forward.
เอาผมมีสิบสี่เหรียญเดี๋ยวผมรีบจ่ายไปแล้วกัน ตอนนี้ผมทำ damage ได้ต่ำมากเลยฮะ ต่ำที่สุดในทีมด้วยนะหมื่นสาม ผมยังไม่ได้ใช้ ulti ด้วยแหละ ผมต้อง aggressive กว่านี้นะ แต่ว่าไม่เป็นไร ค่อนข้างที่จะเราเน้นไปที่การดู เขาเรียกว่าอะไร การ rework ของฮีโร่ตัวนี้นะ ผมไม่สามารถโซโล่นาซิบูได้ เพราะว่านาซิบูน่าจะเลือดประมาณ สี่พันนะ ผมเลือดแค่ สองพันเอง
I am Queen Spear.
ไม่โดน ในเกมนี้นี่ ถือว่าคนที่ทำตัวโดดเด่นที่สุดน่าจะเป็นอ่า
Your team has lost a fort.
ตัวเวทอ่ะผมจำชื่อไม่ได้ละ โอเค เคลียร์ minion ได้นะครับผม ตอนนี้เรามีเหรียญทั้งหมด หกถึงแปด เหรียญ ผมต้องการอีก อีกนิดหน่อย เพราะว่าทีมเรามีค่อนข้างเยอะนะ โอเค damage ของ skill หนึ่งเราเป็นแค่สองร้อย damage เอง สองร้อย กว่านะผม โบนัสแค่นิดเดียว โอ้โห ซอมบี้เต็มเลย
We should destroy this fort.
ทีมบอกว่าจะเอาตรงกลาง
With vigilance.
ทัศดาอยู่ตรงนี้ปาดักไว้ก่อน
Slay their enemies. Show no
มันจะเข้าหลังเพื่อนเราไหม เดี๋ยวดูก่อนนะ นั่นไงเข้าละ ผมจะอ้อมทางซ้ายดีกว่า อ้อมทางซ้ายไม่ใช่ อ้อมทางขวา อ้าว สวัสดีครับ <laughs> ขังตัวเองไว้เฉยเลย อะไรวะ
Vital signs negative.
ได้ ได้หนึ่งคิวแบบงงๆ ขังตัวเองไว้ อ่ะผมช่วย รอมาก่อนดิ รอแมงมุมมาก่อนนะ โอเค มาเก็บเหรียญให้ก็ได้ เพื่อนเรากำลังบวกอยู่ตรงกลางเดี๋ยว ผมว่าผมปล่อย อาร์โรดานดันคนเดียวดีกว่าไหม อืม โอเค อ้าว อาร์โรดานตายอ่ะ เสียใจด้วยเพื่อน
I shall purge this land of the shadow.
โอเค ได้สามสิบแล้ว ผมอยากคิวอยู่นะ แต่ว่าเลือดมันเยอะนะ ถ้าเป็นวอลล่าเป็นอะไรเงี้ย พอสู้ได้อยู่ มาเดินเข้ามา มันไม่โดนว่ะ มันมี skill เพิ่มหลอดเลือด
Weapons ready.
ตายไหม ไม่ตายไฟว่ะ อ้าวตาย มีคนตาย
Select a talent.
โอเค talent มาละ มาดู talent level ยี่สิบกันนะผม ผมจะเน้นเป็น เน้นเป็น ulti ไหม ulti ก็ดีนะ แต่ว่า active อันนี้เป็น armor ผมคิดว่าน่าจะไม่ได้ใช้ขนาดนั้น โอเค
I am blessed by the heavens.
skill ดึงมาของ ulti ของเรานะผม มันจะติดติดใบด้วยผม ติด silence แล้วก็ติด root ด้วยนะ
I shall purge this land of the shadow.
แต่ผมไม่ค่อยได้ใช้ด้วยสิ ปกติถ้าตัวนี้เล่นอ่าเล่นสายตีธรรมดาเนี่ยผมจะอัพเป็น talent level ยี่สิบเป็นอันที่สองนะ
Weapons ready.
เพราะว่ามันจะตีแบบไม่คิดค่าเกราะไง ตีแรงโคตรๆหรือว่าทัศดา หาวหายหายตัวได้ โอ้โห โอ้โห เต็มเลยว่ะ รู้สึกว่าเราตัดสินใจพลาดแล้วที่โดดมา อ้าวตายหนึ่งตัว
Vital signs negative.
ทีมเราค่อนข้าง นาซีบูอยู่ตรงนี้ นาซีบูอยู่นี้ ไม่โดน
Atrocities end here.
อ๋อ
Watch his fear descend.
ulti ก็ไม่โดน
Good riddance.
ปลาปลายิ่งไม่โดนใหญ่เลย โอ้โห ขนาดใกล้ๆยังไม่โดนนะ โอเค
Enemy hero terminated.
เราเน้นที่ assist ว่ะ
Perhaps you are not entirely a burden.
มากันเลนบนก่อนนะ ตอนนี้เราได้อ่า
Keep destroyed.
quest talent เป็น สี่สิบเอ็ด แล้วนะ damage เพิ่มเป็นประมาณ สี่ร้อย damage นะผม skill หนึ่ง สี่ร้อย damage ปาสี่ครั้ง สี่ สี่สิบหก ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย โดยประมาณนะ ถ้าปาโดนทั้งสี่อันนะ
I am the Queen's spear.
แล้วก็เมื่อกี้ผมกด Active ไปอันนี้ด้วยนะ Active หอก มันจะขว้างดูดเลือดด้วยนะผม แหมวันนี้ทำไมกระตุกกระตัก เป็นตัวที่ค่อนข้างต้องเล่นแบบ aggressive สักหน่อยนะ ตัวนี้ อย่าลืมอย่า ลืม
Weapons ready.
เพื่อนบอกว่าจะไปข้างล่าง เดี๋ยวผมตามนาซิบูไปนะแมงมุมมันมาว่ะ แต่แป๊บเดียวก็หายนะ นะมี protection ถ้า skill สามผมได้ active นี่ หนึ่งหนึ่งได้ทุกตัวนะ หนึ่งหนึ่งหมายถึง
Enemy keep annihilated.
หนึ่งหนึ่งแบบ ไม่ใช่ skill นะ ถ้าเจอนาซีบูนี่ถือว่าค่อนข้างลำบากนะ เพราะว่าเลือดเยอะบวกกับว่า skill ของเขาแรงด้วยนะ ถ้าตัวแท้งนี่พอจะหนึ่งหนึ่งได้อยู่
Those who prepare.
โอ้โหโดนโดนจะตายไหมวะอ่าโดนไม่โดนหลบได้ กูดานไม่เอาก็ได้ เอาตัวข้างหลังแทน
Elimination complete.
เฮ้ยผมไม่ได้ kill เลยว่ะ ไม่ได้ขึ้นชื่อหน้าผมสักทีเนี่ย อ่ารู้สึกว่ามีคนมาแอบดันแต่ว่าจบเกมแล้วแหละ
Mayhem.
เดี๋ยวผมจะมา มาหยอกเล่นกันมาหน่อย เป็นตัวเดียวที่น่าจะโซโล่ด้วยไม่ได้นะ นาซีบูนั่นไงเจอพอดี จบเกมฮะ จี จี อ่า ประเด็นในวันนี้ก็คือ เรามาดูที่อ่า การ rework ของฮีโร่เนาะ
Congratulations.
ไม่ได้มาเน้นแบบเล่นโดดเด่น อ๋อ Imperial ได้ เอ็ม วี พี ค่าสามไปสิบเก้า โอเคฮะ เจอกันใน part หน้า โอ้ ไม่ขึ้นการ์ดด้วย สวัสดีครับผม